แฮมแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Z4 ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะก็ วันนี้เรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเกม Zone4 กันนิดนึงแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ผมโดนถามมานะครับว่า พี่ผมจะกลับมาเล่นหรือผมจะมาลงทุนจะมาทำเป็นอาชีพได้ไหมนะครับช่วงนี้ผมได้รับคำถามแนวเนี้ยโคตรเยอะใช้คำว่าโคตรเยอะเลยนะทุกคนจริงซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับบางคนก็เข้ามาเพื่อที่จะหารายได้เสริมบางคนก็จะเข้ามาเล่นเกมซึ่งต้องบอกก่อนว่าจุดประสงค์ของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะมาตอบใน moment ของ ที่ผมได้รับคำถามมาแล้วกันเนาะ มาก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับคำถามยอดฮิตที่ผมได้รับมาเลยนะ ใน1เดือนเนี่ย เราสามารถหาเงินจากเกม Zone4 ได้มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างนะครับคืออธิบายอย่างนี้ก่อนว่าเกม Zone4 เองมันจะมีอาชีพแบบหลักๆอยู่แบบอาชีพที่หาเงินได้เนี่ยหลักๆอยู่แค่ไม่กี่อาชีพหรอกครับก็คืออาชีพฟาร์ม ฟาร์มก็คือฟาร์มปกติแล้วก็อาชีพรับจ้างฟาร์มมันไม่เหมือนกันนะอาชีพฟาร์มกับรับจ้างฟาร์มไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของพ่อค้ารับร้อนก็คือเอาของมานะครับแล้วก็เอาไปขายต่อบวกกำไรเพิ่มเติมแล้วก็อาชีพรับจ้างกด DE อะไรประมาณนั้นนะครับและส่วน ZM ผมไม่ลง detail แล้วกันนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต้องอาศัยรอบในการเปิดรับสมัครเนี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือต้องใช้งบประมาณในการเติมประมาณหนึ่งนะครับผมก็อันนี้เรื่องของ ZM ผมอาจจะไม่ได้ลง detail จริงๆอาชีพของเกมเนี้ยมันก็มีประมาณนี้แหละนะครับไม่กี่อย่างนะครับ อ้างอิงนะครับผมอาชีพที่ผมเองก็คือทำมาเกือบทุกอาชีพเลยนะแต่เพียงแค่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้ทำแบบ full time เพราะว่าผมเองก็มีงานประจำนะครับดังนั้นรายได้มันจะไม่ได้เยอะมากที่ผมไปสอบถามมานะครับ หลายๆคนละกันนะครับอันนี้ผมจะอ้างอิงจากหลายๆคนเลยละกันนะครับอันดับแรกก่อนเรื่องของการฟาร์มนะครับแบบเราลงดันในแต่ละวันลงดันในแต่ละเดือนเนี่ยเราได้รายได้เนี่ยต่อเดือนเท่าไหร่นะครับลงดันนะลงดันโดยที่ใช้ตัวเด็กของเรา3ตัวแล้วก็ตัวหลักตัวหนึ่งเป็น4ตัวเงี้ยลงดันเนี่ยรายได้โดยค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณแถวแถวแบบ 15K บวกลบ ทำไมไอ้ 15K เนี้ยมาจากตรงไหนบ้างมีวิธีคิดยังไงบ้างนะครับผมไอการลงดันของเราเนี่ยหลักๆเนี่ยเราก็จะอ้างอิงจากเรทเฉลี่ยของ ค่าเงินในการจบดันนะครับตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเก็บหนึ่งตัวหลักของเราได้ 26K ถ้าเป็นตัวไก่ของเราได้ประมาณ 18K เราก็เอาเงินตรงเนี้ยมารวมกันว่าใน1รอบเนี่ยเราได้กำไรเท่าไหร่บวกลบกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินจบดันใบบวกใบกันแตกหรือ ของต่างๆในขยะดันเนี่ยเราเอามาขายเป็นเงินนอกเท่าไหร่ซึ่งในรายละเอียดถ้าตอนนี้ราคา M ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ29 บาทเนี่ย ใน 1 วันเนี่ยหรือใน 1 ชั่วโมงของเราเราทำเงินได้เนี่ยประมาณสักชั่วโมงละ M ตีต่างไปชั่วโมงละ M แล้วกันนะครับอาจจะมากขึ้นหรือลดลงตามความขยันหรือความแบบหรือของของเรานะฮะใน 1 ชั่วโมงเราจะได้ 1M อันนี้คือกำไรเน็ตๆนะครับผมใน 1 ชั่วโมงเราจะได้29 บาททุกคน29 บาท ก็ลองเอา29 บาทคูณจำนวนในการลงดันในแต่ละวันของเรานะครับตัวอย่างเช่นผมลงดันเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย10 ชั่วโมง10 ชั่วโมงคูณ29ก็วันละ290อันนี้290นี่คือกำไรนะทุกคนนะคือกำไรถามว่าเยอะไหมก็ ไม่เยอะมากไม่น้อยเกินไปนะครับผมอันนี้เป็นตัวของดันทั่วๆไปแล้วกันนะครับเป็นกำไรค่าเฉลี่ยแล้วกันนะทีนี้พอกำไรค่าเฉลี่ยของแบบดันทั่วๆไปก็ประมาณ290หรือ300เราคูณด้วยกับจำนวนวันที่เราฟาร์มสมมติว่าเราฟาร์ม31วันหรือ30วันนะติดกันเลยนะครับผมเราจะได้รายได้โดยประมาณแล้วกันนะครับก็ประมาณ 8-9 พันในแบบใน1เดือนเราจะได้กำไรประมาณนี้นะครับซึ่งถามว่าเยอะไหมผมว่าไปหางานทำคุ้มกว่านะเอาจริงๆนะครับสำหรับใครที่จะมาเป็นสายฟาร์มแบบนี้มันค่อนข้างที่จะ อาศัยความขยันอาศัยสถานการณ์ M ถ้า M ขึ้นก็ดีไปถ้า M ลงก็ซวยไปอันนี้ผมติ๊ต่างใน base ของค่าแบบ standard พื้นฐานนะบางคนอาจจะได้มากกว่านี้จะได้น้อยกว่านี้แล้วแต่คนจริงๆนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะต่อไปนะครับไอตัวของลงดันทั่วๆไปก็จะได้กำไรประมาณนี้นะครับแต่ทีเนี้ยตัวของดัน กิจกรรมตอนนี้มัน support ดันแดงมาก ไอกิจกรรมเนี่ยมันได้ตัวของกล่อง money มาหรือแบบเอาบายเอ็กเนี่ยมาขายเป็นกล่อง money นะซึ่ง รายได้ต่อวันเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเราอย่างผมเนี่ยอ้างอิงแล้วกันเนาะสำหรับการลงดันแดง Abyss จีน ในการสร้างรายได้ผมอ่ะคือมันมีกิจกรรมใหม่เข้ามาปั๊บเนี่ยวันวันหนึ่งอ่ะผมสามารถทำกำไรได้แบบหลักแถวๆ500บวกๆเลยเพราะว่าเราลงเร็วมากนะครับด้วย status ของที่เราแบบบ้าคลั่งอ่ะแกคือฮิปผมมัน 4,900 อ่ะทุกคนมันแบบมันบ้ามากอ่ะคือผมลงดันไวจัดอ่ะแล้วผมทำรอบต่อชั่วโมงได้สูงครับยิ่งเราทำของเยอะยิ่งทำรอบต่อชั่วโมงได้สูงเนี่ยเราก็จะหาเงิน M เนี่ยได้มากกว่าคนที่แบบของอาจจะไม่ได้เท่าเราเงี้ยยิ่งเราทำได้รอบได้ไวได้อะไรต่างๆเยอะอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือเรารู้ว่าไอ้ตัวเนี้ย สินค้าเนี่ยมันสามารถแปรรูปได้เป็นของบางอย่างพอเรารู้ตรงนี้เสร็จปั๊บเราแปรรูปแล้วเอามาขายเนี่ยกำไรมันก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปอีกแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มันก็บวกเพิ่มขึ้นไปอีกแล้วมันก็ขายง่ายด้วยมันก็เลยทำให้กำไรของณตอนนี้ถ้าไปใครที่ลงดันแดงอ่ะจะกำไรเยอะมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมต้องขายของออกด้วยถ้าขายของไม่ออกก็แน่นอนก็คือเจ๊งก็คือแบบเหงาดากประมาณนั้นนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมลง Abyss จีน ผมลง Abyss จีนหนักมากหนักแบบ หนักจัดอะเวลาว่างผมแบบว่าลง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 อย่างเดียวเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยรายได้มันดีรายได้มันดีมากสมมติว่าใน1ชั่วโมงเนี่ยหรือ1รอบผมสามารถทำกำไรได้ต่อรอบเนี่ยเกือบเป็นแบบเน้นคำว่ากำไรนะก็คือแบบเกือบ M อ่ะมันได้เยอะขนาดนั้นอ่ะผมก็เลยลงตัวของ Abyss จีนยาวๆเลยครับผมซึ่งตอนแรกบัตรผมมีเยอะมากนะตอนนี้ผมเหลือ20ใบอ่ะทุกคนตอนนี้คือผมลงแบบบ้าคลั่งจัดนะครับผมเพราะว่ามันกำไรมันเยอะมากกำไรของ Abyss จีนมันเยอะจริงแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นของต้องแรงนะครับผมอ่ะ ก็สมมติที่ต่างไปละวันละ500แล้วกันนะครับผมสำหรับการที่ลงอบิจีนแล้วกัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะไอ้ตรงเนี้ยถ้าโปรโมชั่นเราออกไปกำไรมันก็จะได้ไม่ตรงนี้นะครับทุกคนนะ อันนี้มันอยู่ในช่วงโปรโมชั่นของกิจกรรมอยู่ มันก็เลยขายกล่องมันนี่ออกอะไรออกเนี่ยมันก็ได้จะได้กำไรเยอะสมมติว่าวันละ500ติต่างแล้วกันแบบฟาร์มแบบ full time อันนี้ผมฟาร์มประมาณ 2-3 วันนะตั้งแต่กิจกรรมเข้ามานะครับผมสมมติว่าผมฟาร์มแบบ วันหนึ่งขยันขยันวันละ500ซึ่งทำได้นะครับทำได้ เกินจาก500ด้วยแล้วแต่ความขยันของเรา500คูณ30ก็ประมาณ 15,000 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะอันนี้เป็น phase ของการที่ลงดันเฉยๆไม่ได้รับจ้างต่อไปใน phase ของการรับจ้างลงดันละกันนะครับรับจ้างลงดันเนี่ยผมไม่ค่อยมีข้อมูลเยอะผมจะอ้างอิงจากเฉลี่ยที่ผมไปสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการรับจ้างลงเกฟโฟรับจ้างลงเกฟโฟกันนะทุกคนนะเกฟโฟก็คือดันที่มันเป็นได้ตัวของ EP ที่เยอะที่สุดในเกมไม่ใช่ใน ไม่ได้เป็น EP ที่เยอะที่สุดสิเขาเรียกว่าเป็นดันที่จบไวที่สุดนะครับในเกมแล้วก็ได้ EP เนี่ยผลตอบแทนค่อนข้างดีนะครับผมก็คือตัวของ ดันนี้เขาเรียกว่าดันเกฟโฟเนี่ยมันมีให้เลือกอยู่ทั้งหมด4เกฟเนาะอันนี้เขาเรียกว่าเกฟโฟครับอันสุดท้ายเขาเรียกว่าเกฟโฟซึ่งเขาจะมีแบบอาชีพแบบรับจ้างลงเกฟยกเคสก็รับจ้างลงเกฟรอบละ 1.4 1.5 บาทก็ว่ากันไปซึ่งในการรับจ้างลงดันของพวกนี้มันขึ้นอยู่กับความขยันและก็การทำรอบของแต่ละคนด้วยส่วนว่าเราแบบเหมือนคล้ายๆกับว่าทำรอบได้ไวมากของเราแรงมากคนจ้างเราแทบจะมีลูกค้าตลอดตลอดเลยอย่างเงี้ยซึ่งใน1เดือนเนี่ยสามารถหารายได้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะก็ตีต่างไปแล้วกันนะครับวันละประมาณสักแถวๆ500-600ได้อยู่บางคนก็เป็นพันก็มีเหมือนกันแต่ตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าถึงไหมแต่ผมคิดว่าวันละเป็นพันน่าจะมีอยู่ครับแต่ว่าอาจจะส่วนน้อยนิดหน่อยนะครับส่วนตัวผมเองไม่ได้แบบรับจ้างลงนะผมยังไม่มีข้อมูลตรงนี้แน่นสอบถามมาในหลายเฟสแล้วกันนะครับ ในการรับจ้างลงเกฟเนี่ยกำไรต่อเดือนเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ 20K บาทนะครับอันนี้บวกลบขึ้นอยู่กับความขยันขึ้นอยู่กับของแต่ค่าเฉลี่ยกลางๆน่าจะประมาณนี้แต่การลงเนี่ย 20K บาทแน่นอนครับเราอาจจะต้องมีลูกค้าประจำนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีในเรื่องของเขาเรียกว่ายังไงนะความขยันพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ย อาชีพการรับจ้างลงดันเนี่ยเป็นอะไรที่มันมีศึกชิงแย่งลูกค้ากันเนาะก็คือสมมติคนทำเยอะคนก็จะแย่งลูกค้ากันหนักมากพอคนแย่งลูกค้ากันหนัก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 เนี่ยมันก็ทำให้กำไรของเราก็ลดลงด้วยไอ้ตรงนี้ก็มีความเสี่ยงต้องบอกก่อนเลยว่าการลงทุนเกมเนี่ยมีความเสี่ยงมากๆเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะก็อันนี้ จะเป็นเฟสของการลงดันเนี่ยมี2เฟสนะครับก็คือเฟสที่ลงเองนะครับ4จอกับเฟสที่รับจ้างลงนั่นเองครับซึ่งกำไรเนี่ยมีความเฉลี่ยใกล้ๆกันแต่รับจ้างเนี่ยกำไรจะเยอะกว่าแต่ว่าถ้าลงเองเนี่ยอาศัยความขยันแล้วก็ความ flow ความพิ้วของเราเงี้ยไม่ต้องรอลูกค้าไม่ต้องอะไรต่างๆมีข้อดีข้อเสียต่อไปนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการรับร้อนนะครับผม รับร้อนในที่นี้ก็รับร้อนจากการแบบ สมมติผมอยากแบบไปขายของแบบราคาร้อนเนี่ยผมก็สามารถที่เอาของเนี่ยไปขายให้แบบพ่อค้าที่รับร้อนได้ แล้วพ่อค้าที่รับร้อนเนี่ยก็จะเอาของเนี่ยไปขายกับราคาตลาด ซึ่งมันก็จะได้กำไรที่เยอะมากๆ แน่นอนครับผมการรับร้อนเนี่ยหรือการขายของร้อนตรงนี้แน่นอนครับมันก็ต้องมีทุนหนึ่งต้องมีทุนก่อนสองก็คือ ต้องรีบปล่อยซื้อมาคือแบบได้ของมาคือถ้าปล่อยได้เร็วก็จะดีมาก เพราะว่า ตัวของค่ายนี้ทำของมาตบหนักเหลือเกินนะครับผมยอมรับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ รายได้จากการรับร้อนแล้วกันนะครับผมอันนี้ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับ patch ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เกมณช่วงเวลานั้นกำไรหรือขาดกับลงฟาร์มเนี่ยไม่มีขาดทุน อันนี้ผมการันตี แต่อาชีพรับร้อนมีขาดทุนครับจริง ๆ ก็คือผมอะเคยขาดทุนจากการรับร้อนตรงนี้นะครับผมก็หลายหลายหมื่นอะหลายหมื่นเลยนะครับไล่กำไรก็หลายหมื่นเหมือนกัน คือมันถัวๆกันไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ซึ่งอาชีพการรับร้อนเนี่ยขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์ตลาดของเราขึ้นอยู่กับ ตัวเราทั้งนั้นเลยว่าเราขายของง่ายแค่ไหน เงินทุนของเราเท่าไหร่วิเคราะห์ตลาดเป็นไงบ้าง อาชีพรับร้อนเนี่ยผมไม่สามารถเคาะเป็นตัวเลขได้ แต่อ้างอิงเฉลี่ยใน moment ที่ผมทำและกันเคยทำนะ ในการรับร้อนใน1เดือนเนี่ยจะได้ rate เฉลี่ยประมาณแถวแถว20,000 บาท นะครับประมาณนะบวกลบขึ้นอยู่กับตลาดช่วงนั้น ตลาดช่วงนั้นมีความ flow มากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างนะครับ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยก็คือ ของใน patch นั้นอ่ะหรือในเดือนเดือนนี้นะมาตบมากน้อยแค่ไหนบาง patch เนี่ยของไม่ตบกันเลยของมันจะนิ่งมาก ของราคาต่างๆในตลาดจะนิ่งมาก อันนี้เราพูดถึงการทำเงินนะทุกคนเราพูดถึงการทำเงินนะฮะ ก็จะนิ่งมากๆนั่นเองครับดังนั้นอาชีพรับร้อนมีความเสี่ยงสูงรายได้ก็เยอะด้วยรายได้เยอะมากๆนะครับคือเราไม่ต้องไปเหนื่อยฟาร์มอ่ะคือเต็มที่คุณเหนื่อยกับการคุยกับลูกค้าครับผมแบบเหนื่อยแบบนั่งคุยกับลูกค้าคุยกับลูกค้าทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่คนนะฮะประมาณนั้นนะครับอันนี้คืออาชีพตัวของรับร้อนนะครับต่อไปอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของขายเบโบอละกันเบโบออันนี้ผมก็เองก็ทำแล้วก็ทำมายาวนานแต่เซิร์ฟเปิดจนถึงตอนนี้มันก็เหมือนกับรับร้อนทุกคนแต่ว่าตัวของใบบัวอเนี่ยมันจะได้กำไรที่น้อยมาก ใช้คำนี้ดีกว่ามันอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับขายใบบัวอเนี่ย คิดเหมือนกันกับวันไหมแต่ว่ากำไรมันน้อยจริง มันไม่ได้แบบกำไรเยอะเหมือนกับรับร้อนทุกคนแต่ว่าความ flow ในการขายมันขายง่ายมันขายง่ายมันขายคล่องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้กำไรเพราะว่าโปรโมชั่นมันมาตบถี่มากพอโปรโมชั่นมาตบถี่ปั๊บเราลงทุนกับการย่อยเราลงทุนกับของพวกนี้ไปอ่ะมันทำให้ตลาดพอตลาดลงทีอ่ะกำไรของเราสมมติว่ากำไรของเรามันอาจจะประมาณ 10-20% สมมตินะในต่อชิ้นเนี่ยแต่ว่าพอเจอโปรโมชั่นไปปั๊บเนี่ยสินค้ามันตกลงมาถึง 30% เงี้ยคือกำไรตรงนั้นเราหายไปแล้วเว้ยไอ้ตรงของใบบัวอมันมีความเสี่ยงมากๆคือรับร้อนกับใบบัวอจะมีความเสี่ยงโคตรๆเลยซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ค่อย ผมเองก็ไม่ค่อยเชียร์เหมือนกันแต่ว่าถ้าใครอยากลองทำก็ทำได้ก็ไม่ว่ากันนะครับผมลองดูลองให้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะต่อไปครับอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของ พ่อค้ารับกด DE พ่อค้ารับกด DE คือยังไงก็คือเขาเนี่ยเติมเงินสดๆเนี่ยไปปึ้มแล้วก็เอาเงินตรงเนี้ยมาเปลี่ยนเป็นเงินในสกุลเกมเขาเรียกว่าเงิน DE เนาะหรือเป็นเงิน cash นะครับผมพอเราได้เงิน DE หรือเงิน cash มาเสร็จปั๊บเราก็เอาเงินตรงเนี้ยไปหาสามารถซื้อไอเทมหรือของต่างๆในเกมได้นะครับผม ก็สมมติผมไม่อยากจะ กดสมมติผมไม่อยากจะแบบ มาซื้อของราคาในเกมมันแพง ผมอยากจะซื้อของนอกเกมเงี้ยผมต้องทำยังไงบ้างก็เติมเอา DE มาซื้อมาช็อปหรือไม่ถ้าไม่เติมก็ไปซื้อกับพ่อค้าที่จับจำหน่ายของเรื่องของการเติม DE มาอะไรเงี้ยครับซึ่งในแต่ละเดือนมันก็รายได้ไม่เหมือนกันอีกนะครับเท่าที่ผมไปถามมานะครับส่วนมากขึ้นอยู่กับความขยันเน้นนะครับขึ้นอยู่กับความขยันขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นมีฐานลูกค้าประจำหรือเปล่าถ้าเป็นพ่อค้าที่รับกด DE หน้าใหม่ผมบอกก่อนเลยว่าเจ็บก็เยอะคือผมเคยทำนะเรื่องของการรับกด DE ผมทำมาหมดแล้วอ่ะ <laughs> คือเคยได้กำไรใน1เดือนน่ะในเดือนเดือนหนึ่งอ่ะเยอะมาก 2-3 หมื่นเคยนะครับเพราะว่าบางทีโปรโมชั่นของเดือนเดือนนั้นๆอ่ะมันดีจริงๆอย่างเช่นแบบอาจจะมีของ พวกสุ่มไซย่ามาเงี้ยพอเราได้ตัวของไซย่ามาก็เอาของไปขายมันสามารถต่อยอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ก็คือเจ็บเหมือนกันก็เคยขาดทุนหลัก 10K หรือแบบหลักหมื่นเหมือนกันเพราะว่าเจอโปรโมชั่นที่ตกสมมติโปรโมชั่นเนี้ยเราเติมไปแล้วแล้วรู้สึกว่ามันดีแล้วนะเว้ยแต่ว่าโปรโมชั่นใหม่มามันดีกว่าโปรโมชั่นเก่าเงี้ยแล้วคนแห่เติมเยอะพอคนแห่เติมเยอะการตัดราคามันก็เกิดขึ้น มันก็เลยทำให้เราขาดทุนนั่นเองครับ เอาง่ายๆเลยครับผมเรื่องของการลงหาเงินของเกมเนี้ยจริงๆมันมีโคตรเยอะเลยทุกคนมันมีเยอะมากแต่ว่าหลักๆก็จะมีแค่ไม่กี่วิธีที่แบบสามารถหาเงินได้แบบตายตัวอย่างเงี้ยครับผม ถ้าเป็นผมแนะนำนะ สำหรับคนที่งบน้อยนะผมแนะนำในเรื่องของการแบบฟาร์มดีกว่า ฟาร์มเนี่ยมันไม่มีขาดทุนแน่ๆทุกคนแต่ว่าเราจะได้กำไรน้อยตัวอย่างเช่นสมมติเดือนแรกเนี่ยคุณทำของเนี่ยคุณลงทุนไป10,000แล้วคุณฟาร์มเดือนนั้นได้10,000เสร็จปั๊บเนี่ยคุณได้ทุนคืนแล้วนะเว้ยแล้วแกได้ทุนคืนแล้วที่เหลือพอแกไปฟาร์มเดือนที่2เดือนที่3เดือนที่4ทุกเดือนต่อไปจะเป็นกำไรของแกหมดเลยแต่ถามว่าคุ้มไหมกับการที่ เรามาฟาร์ม เราออกจากงานมาฟาร์มหลายคนถามผมพี่ผมควรจะออกจากงานประจำมาฟาร์มไหมไม่ผมไม่เชียร์จริงๆอันนี้ไม่เชียร์จริงๆนะ คือถ้าคุณมีงานประจำอยู่คุณทำเป็นงานประจำคุณไปเถอะเวลาที่คุณเลิกงานคุณค่อยมาฟาร์มหรือคุณค่อยมาทำธุรกิจอะไรต่างๆมันจะไม่ได้เครียดแก M เกมเนี้ยลงหรือขึ้นน่ะมันน่ากลัวมากเลยนะมันสวิงจริงๆผมไม่ได้แบบจะมาขู่หรืออะไรนะผมพูดตามความหลักความเป็นจริงตอนนี้คือสมมติคุณอาจจะเห็นว่าตอนนี้ M ได้29 30ก็จริงแต่ M อ่ะมันเคยลงไปหลักๆ20 บาทคุณรับได้ไหมในการฟาร์มของคุณเนี่ยใน1ชั่วโมงคุณได้20บาทอ่ะ แล้วก็ ใน 1 วันแบบคุณได้แค่200 บาทอะคุณรับได้หรือเปล่า ถ้ารับได้เสี่ยงได้ก็มา แต่ว่าถ้ารับไม่ได้เสี่ยงไม่ได้ คุณก็หางานทำไปด้วยควบคู่กันไป ส่วนตัวผมเองก็ทำแบบนั้นเหมือนกันวันเองนะครับผมก็ทำงานประจำด้วย แล้วก็ทำ YouTube ด้วย รายได้ของการฟาร์มจากเกมเนี่ยมันไม่ได้เยอะหรอกครับ ผมฟาร์มเอา feel เฉยๆทุกคน <laughs> คือเหมือนฟาร์มเพราะว่าเราต้องทำคลิปเราฟาร์มเอา feel อย่างเงี้ยการทำของของผมเนี่ยเหมือนทำมาเพื่อที่จะมาฟาร์มทำคลิปมาต่อยอดการทำคลิปเฉยๆไม่ได้แบบมีการฟาร์มเป็นอาชีพจริงจัง ผมจะเป็นสายแบบซื้อมาขายไปมากกว่า แบบสังเกตของว่าเอ้ยของชิ้นนี้มันต่ำกว่าตลาดนะ ถ้าเราไปขายนอกจากราคาแบบนี้กำไรจะเพิ่มขึ้นแบบเนี้ย ผมเน้นไปทางการทำแบบตรงนั้นมากกว่า ถามว่าในกำไรต่อเดือนเนี่ยเยอะไหมจริงๆต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เยอะเลยแกมันน้อยมากมันน้อยแบบเบาบางมากกำไรส่วนมากเนี่ยของจากเกมเนี่ยส่วนมากหลักๆเลยนะผมจะได้จากการที่เหมือนคล้ายๆกับว่า ไปเหมือนคล้ายๆกับเติมพวก DE อย่างเงี้ยเติม DE เพราะว่าเราเองก็ทำงานแล้วเราก็มีเงินมาการมาเติมของเอาของตัวเนี้ยมาขายต่อเงี้ยมันก็จะได้กำไรเล็กๆน้อยๆซึ่งผมอ่ะไม่ค่อยมีเวลาขายเยอะไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มเยอะกำไรมันก็เลยไม่ได้เยอะตามนะครับผมอ่ะประมาณนั้น ซึ่งต้องบอกก่อนเลยถ้าใครที่จะมาทำไอ้เรื่องพวกเนี้ยผมอยากให้รับความเสี่ยงเยอะๆเลยนะครับแล้วก็จงจำไว้เสมอนะครับรักเงินตัวเองให้เยอะนะครับผมการเราหาเงินเนี่ยมายากมากกว่าจะได้มาแต่ละบาทมันเหนื่อยมากๆแก แล้วแกจะมาถลุงกับเกมหรือจะมาอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ค่อย work ไม่ค่อยคุ้ม ถ้าเราเล่นเพื่อเติมเต็มความสุขโอเค ถ้าทำเป็นงานอดิเรกหรือเป็นงานเสริมได้โอเคผม happy ผมเชียร์นะครับเพราะเกมนี้มันสร้างรายได้แบบนั้นได้จริงๆ แต่ถ้าเป็นงานหลัก ไม่ดีไม่แนะนำจริงๆ บางคนปรึกษาผมเรื่องออกจากงานผมใจหายมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าแกไม่ต้องทำถึงขั้นขนาดนั้นก็ได้ ให้แกมาเล่นเกมแล้วก็หาเงินแบบค่าแบบขนมเล็กๆน้อยๆก็คือจบแล้ว ถ้ารายได้ของเกมมันเยอะมากๆจริงๆอ่ะ คุณจะตัดสินใจออกมันก็เรื่องของคุณอันนี้ผมไม่ห้ามนะครับผมประมาณนั้น ก็วันนี้ผมได้รับคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินอ่ะมาพูดจะเยอะเลย ก็วันนี้ตอบให้แล้วนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้ อันไหนที่ผมทำได้ผมก็จะทำอันไหนที่ผมทำไม่ได้ผมก็ไม่ได้ทำนะครับ ทุกคนก็ขออภัยด้วย เนื่องจากว่าผมเองก็ไม่ได้ทำคลิปแค่เกมเกมเดียว ผมทำหลายเกมมาก ดังนั้นเรื่องเวลาต่างๆ ผมก็จะพยายามหาเวลาว่างมาทำให้เพื่อนๆ แต่ก็ขอกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยด้วยกันนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย